สามารถถ่ายคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์โดยไม่ต้องถือได้เลยนะครับ ใส่ถุงมาแบบนี้แกะดูกัน ของอีกหนึ่งเซตก็จะมีสายคาดอกจะเป็นแบบยางยืด ชุดขาหนีบโทรศัพท์มือถือ และยางล็อกโทรศัพท์เริ่มจากเอาชิ้นนี้กับชิ้นนี้มาต่อกันนะครับ จะมีร่องอยู่ใส่ลงไป แล้วตัวล็อกใส่ไปที่รูตรงนี้ แล้วหมุนล็อกไว้นิดนึง แล้วที่จับโทรศัพท์มือถือใส่ไปที่เกลียวตรงนี้ แล้วหมุนตัวนี้เพื่อล็อกเอาไว้ ตัวขาจับก็จะอยู่ลักษณะนี้ แล้วชุดขาจับโทรศัพท์มือถือมาสไลด์ลงที่ร่องตรงนี้ จะเป็นทรงลักษณะนี้เลย แล้วก็มาคาดหน้าอกได้เลยนะครับปลดสายรัดตรงนี้ แล้วก็คล้องสายคาดอกเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อก แล้วก็ปรับระยะสายรัดให้เรียบร้อย ซึ่งสายรัดเนี่ยสามารถปรับระยะได้นะครับสองข้างซ้ายขวานี้ก็ปรับได้ สายที่คาดตรงหน้าอกก็ปรับได้ อันนี้เป็นทางด้านหน้า ทางด้านข้าง และทางด้านหลัง หมุนตรงนี้เพื่อคลายตัวหนีบ แล้วก็มือถือมาใส่ได้เลย แล้วก็หมุนเกลียวล็อกไว้ให้แน่น แล้วก็ปรับมุมปรับองศาให้เรียบร้อย แล้วหมุนล็อกเอาไว้ เพียงเท่านี้โทรศัพท์มือถือก็จะอยู่บนหน้าอกเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องถือ สามารถถ่ายคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์โดยไม่ต้องถือได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตกปลา สายรีวิว DIY ทำอาหาร ทำสวน รีวิวขี่รถมอเตอร์ไซค์ รีวิวขี่รถจักรยาน ก็สามารถใช้ที่จับโทรศัพท์มือถืออันนี้ได้เลยนะครับ หรือจะหนีบรัดให้แน่นมากขึ้น ก็ใช้ยางซิลิโคนเส้นนี้ได้นะครับ เอาไปรัดได้เลย จะช่วยยึดเกาะโทรศัพท์มือถือของเราให้แน่นมากขึ้น จะถ่ายคลิปวิดีโอเป็นแนวตั้งก็ได้ หรือจะหมุนถ่ายเป็นแนวนอนก็ได้ เพียงเท่านี้เราก็ได้คลิปวิดีโอสวยๆแล้วนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหน พิมพ์พูดคุยไปได้ในคอมเมนต์